สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปของชุดวิชา 82201 หลักพื้นฐานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ ผม Akekarin Poompichet นักศึกษารัฐศาสตร์ IR มสธนะครับ วันนี้เรามาเข้าหน่วยใหม่นะครับ ก็จะเป็นหน่วยที่2นะครับ ก็จะชื่อหน่วยว่าวิวัฒนาการสังคมระหว่างประเทศ ซึ่ง หน่วยนี้ มันจะว่าด้วยเรื่องของประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยเน้นหนักไปทางด้านการเมืองนะครับ แล้วก็จะมีด้านเศรษฐกิจบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ ผมจะมาพูดถึงในส่วนที่มันเป็น introduction นะครับ ก็คือเป็นภาพรวมของหน่วยนี้ ซึ่งหน่วยนี้เนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ เราจะมาพูดถึงเรื่องบทนำนะครับของสังคมระหว่างประเทศนะครับ ก็จะกล่าวถึง2เรื่องนะครับ ก็จะมีหลักทั่วไป แล้วก็จะว่าด้วยเรื่องของ กรอบก็คือไทม์ไลน์นะครับนะเรามาดูเรื่องแรกก่อนก็คือหลักทั่วไปนะครับ หลักทั่วไปเนี่ยเราจะว่าด้วยเรื่องของ2เรื่องก็คือจะเป็นเรื่องของ ระบบระหว่างประเทศ ซึ่งเรียกว่า international system กับสังคมระหว่างประเทศเรียกว่า international society นะครับ เรามาดูเนื้อหาแต่ละเรื่องนะครับ ระบบระหว่างประเทศคืออะไรก็เป็น ระบบของรัฐซึ่งก่อตัวซึ่งมันจะต้องมีอย่างน้อยรัฐ2รัฐหรือมากกว่านะครับ ซึ่งจะมีการติดต่อระหว่างกันนะครับ อย่างเพียงพอนะครับ ซึ่งการที่จะดูว่าเป็นระบบระหว่างประเทศหรือเปล่าเนี่ยเราก็จะพิจารณาจากอันที่1เนี่ยก็คือเป็นการตัดสินใจที่มีผลกระทบระหว่างกันกับอันที่2ก็คือสาเหตุเป็นส่วนหนึ่งทั้งหมดของการตัดสินใจนะครับนะซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้เกิดระบบของรัฐที่ก่อตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าประเภทของตัวระบบระหว่างประเทศเนี่ยที่สำคัญในโลกใบนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือจะมีอันแรกเลยก็คือนครรัฐก็คือ City State เช่น นครรัฐเอเธนส์นะครับในกรีกโบราณนะ อันที่2ก็คือเป็นระบบรัฐบรรณาการเราเรียกว่า Tribute System นะอันนี้จะเกิดในประเทศจีนนะครับ ซึ่งจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัฐขนาดเล็กในทวีปเอเชีย เช่น ระหว่างจีนกับไทยอย่างเงี้ยเราก็ เรียกว่าเป็นระบบบรรณาการนะครับ โดยประเทศที่เป็นรัฐขนาดเล็กเนี่ยจะต้องส่งเครื่องบรรณาการให้จีนนะครับ เพื่อแสดงความสวามิภักดิ์นะครับ อันที่3ก็คือเป็นรัฐจารีตนะครับ อันที่4ก็คือเป็นรัฐสมัยกลางของยุโรป แล้วก็ สุดท้ายก็คือจะเป็นรัฐชาตินะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นประเภทของระบบระหว่างประเทศนะครับ ทีนี้เรามาดูความหมายของคำต่อไปก็คือสังคมระหว่างประเทศเราเรียกว่า International Society นะครับ ซึ่งInternational Society เนี่ยมันก็จะเป็นสังคมของรัฐที่ดำรงอยู่ เป็นกลุ่มของรัฐก่อตัวนะครับ แล้วก็เป็นสังคมที่รับรู้เป็นการภายใน ซึ่งสังคมระหว่างประเทศเนี่ยมันจะยึดโยงเป็นความสัมพันธ์เพื่อทำหน้าที่ของสถาบันร่วมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นความหมายคร่าวๆของ ตัวที่เป็นระบบระหว่างประเทศ แล้วก็สังคมระหว่างประเทศนะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงเนื้อหาหลักนะครับ ก็คือเป็นไทม์ไลน์นะครับไทม์ไลน์ก็คือเป็นเหตุการณ์หรือช่วงระยะเวลาในการศึกษา ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ ก็มันจะแบ่งเป็น 3 ช่วงนะครับ ช่วงแรกในเนื้อหาของตอนที่ 2.1 เนี่ยก็คือจะเป็นสังคมระหว่างประเทศเนี่ยตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ แล้วก็มาถึงก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่มันจะสิ้นสุดลงนะสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยสิ้นสุดลงเมื่อปี 1945 นะครับ อันที่2เนี่ยก็คือเป็นสังคมระหว่างประเทศหลังสงครามครั้งที่2เนี่ยสิ้นสุดลงจนถึงสิ้นสุดสงครามเย็นนะสงครามโลกที่2สิ้นสุดลงเมื่อปี 1945 สงครามเย็นเนี่ยสิ้นสุดเมื่อปี 1991 นะเพราะนั้นเนี่ยช่วงเวลาตรงนี้ก็คือเป็น 1945 ถึง 1991 แล้วก็ช่วงที่3เนี่ยคือตอนที่ 2.3 เนี่ยก็คือจะเป็นสังคมระหว่างประเทศในยุคหลังสงครามเย็นก็คือ after ก็คือหลัง 1991 เป็นต้นไปนะครับ เราจะมาช่วงแรกก่อนก็คือเป็นช่วงของ ตั้งแต่ยุคโบราณนะครับจนถึงปี 1945 นะครับว่าเราจะศึกษาอะไรกันบ้างนะครับ ก็คือเราจะศึกษาตอนแรกเลยก็คือเป็นสังคมระหว่างประเทศเนี่ยตั้งแต่สมัยกรีกโบราณนะครับจนถึงก่อนการประชุมคองเกรสแห่งเวียนนาในปี 1815 นะครับการประชุมคองเกรสแห่งเวียนนาเนี่ยมันเกิดขึ้นภายหลัง การสิ้นสุดสงครามนโปเลียนนะซึ่งนโปเลียนเนี่ยเป็นกษัตริย์ของฝรั่งเศสนะครับนะแต่ว่าในที่สุดก็คือพ่ายแพ้ไปนะครับนะก็เป็นที่มาของการประชุมคองเกรสแห่งเวียนนาเนาะทีนี้อันที่2เนี่ยที่เราจะศึกษาก็คือเป็นสังคมระหว่างประเทศตั้งแต่ประชุมคองเกรสแห่งเวียนนา 1815 จนถึงก่อนสงครามโลกครั้งที่1นะสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยเริ่มสตาร์ทเมื่อปี 1914 เพราะนั้น 1815 ถึง 1914 เนี่ยกินเวลา 100 ปีนะครับนะซึ่งเหตุการณ์ช่วงนี้ที่เราจะศึกษาเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับก็คืออันที่1ก็คือจะเป็นการประชุมคองเกรสแห่งเวียนนาแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศภายหลังประชุมนะครับเราจะศึกษาการสถาปนาของรัฐชาติ2รัฐชาติที่มีความสำคัญก็คืออิตาลีกับเยอรมนีซึ่งจะเป็นการรวมชาตินะครับแล้วก็ภายหลัง ซึ่ง2ประเทศเนี่ยเขารวมชาติกันในช่วงปี 1870 กับ 1871 นะครับนะทีเนี้ยเราก็จะมาศึกษาต่อหลังจากที่เป็นการรวมชาติเยอรมนีนะครับก็คือ ก็จะศึกษาสภาพการเมืองระหว่างประเทศในปี 1871 ถึง 1914 นะครับก็ 1914 ก็จะเป็นสตาร์สงครามโลกครั้งที่1เนาะ ทีนี้เรามาเหตุการณ์ช่วงที่3นะครับก็คือเป็นสังคมระหว่างประเทศตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่1เนี่ยจนถึงสงครามโลกครั้งที่2นะครับจะมีเหตุการณ์อะไรที่เราจะศึกษาบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะศึกษาเหตุการณ์เนี่ยผมได้พูดไปตั้งแต่คลิปแรกแล้วว่าในชุดวิชาเนี่ย มันจะมีหลักหรือเนื้อหาสำคัญอยู่ที่ทฤษฎีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งทฤษฎีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์ตามกรอบเวลาของประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับนะซึ่ง อย่างที่บอกก็คือว่าทฤษฎีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยมันมีหลายประเภทนะมีหลายตัวเนาะซึ่งแต่ละตัว ก็จะมองโลกในแบบต่างๆกันเพราะนั้นก็จะมีความขัดแย้งกันของตัวทฤษฎีเนาะความขัดแย้งครั้งแรกเนี่ยก็คือจะเรียกว่าเป็น Great Debate ก็คือเป็นการโต้เถียงครั้งที่1ก็คือเป็นสัจนิยมกับเสรีนิยมนะซึ่งมันก็คือสัจนิยมเดิมกับเสรีนิยมเดิมนะหลักการก็คือว่า ว่าพอภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 สิ้นสุดลงเนี่ยก็คือปี 1918 เนี่ยมันก็ ตัวเสรีนิยมเนี่ยเป็นตัวที่ถูกตั้งคำถาม เพราะว่าถ้าเสรีนิยมเนี่ยมัน work จริงเนี่ยความขัดแย้งจะไม่เกิดนะเพราะฉะนั้นสัจนิยม versus เสรีนิยมเนี่ยตรงนี้สัจนิยมเป็นฝ่ายชนะนะครับนะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เราจะกล่าวถึงก็จะมีอยู่ 3 ช่วงนะครับก็คือ 1 ก็คือช่วงสงครามโลกที่ 1 ก็คือ 1914 ถึง 1918 เนาะ ช่วงที่ 2 ก็คือเป็นสภาพการเมืองระหว่างสงครามโลกที่ 1 สงครามโลกที่ 2 ก็จะเป็น 1919 ถึง 1939 ซึ่งกินเวลา 20 ปีนะครับนะแล้วก็ช่วงเวลาสงครามโลกที่2เนี่ยก็คือเป็น 1939 ถึง 1945 นะครับนะซึ่งในสงครามโลกที่2เนี่ยฝ่ายพันธมิตรก็เป็นฝ่ายชนะญี่ปุ่นอิตาลีเยอรมันเป็นฝ่ายแพ้นะครับนะก็จะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือจะเป็นสิ้นสุดเหตุการณ์ช่วงแรกก็คือก่อนสงครามโลกที่2นะทีนี้มาเหตุการณ์ช่วงที่เป็น 2.2 ก็คือเป็นสังคมระหว่างประเทศเนี่ยหลังสงครามโลกที่2เนี่ยจนถึงสิ้นสุดสงครามเย็นนะซึ่งตรงนี้จะกินเวลาตั้งแต่ 1945 ถึง 1991 นะเราก็มาดูว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้างนะเราแยกเหตุการณ์เป็น 3 ช่วงนะครับช่วงแรกก็คือเป็นสังคมระหว่างประเทศเนี่ยภายหลังสงครามโลกที่2เนี่ยจนถึงในช่วงของการก่อตัวสงครามเย็นช่วงเวลานี้กินเวลาประมาณ 5-6 ปีนะก็คือ 1945 ถึง 1950 นะต่อมาเป็นช่วงที่2เนี่ยก็คือเป็นสังคมระหว่างประเทศยุคสงครามเย็นช่วง2ทศวรรษแรกช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความตึงเครียดของสงครามเย็นอย่างมากนะก็จะเป็นกินเวลา2ทศวรรษก็คือ 1950 ถึง 1970 นะครับแล้วก็ช่วงที่3เนี่ยเราเรียกว่าสังคมระหว่างประเทศยุคผ่อนคลายความตึงเครียดของสงครามเย็นนะก็คือ 1970 ถึง 1989 เพราะนั้นเนี่ยเราอาจจะกล่าวได้ว่าช่วงที่เป็นสงครามเย็นเนี่ยจะมีช่วงอยู่2ช่วงก็คือช่วงที่ตึงเครียดกับช่วงที่ผ่อนคลายความตึงเครียดนะครับก็จะกินเวลาช่วงละประมาณ 20 ปีนะครับนะเพราะนั้นเนี่ยเรามาดูเหตุการณ์ช่วงแรกก่อนก็คือเป็นช่วงของการก่อตัวของสงครามเย็นเนาะก็สงครามเย็นคืออะไรก่อนสงครามเย็นเป็น proxy war ก็คือเป็นสงครามตัวแทนมันเป็นสงครามที่เป็นความขัดแย้งระหว่างอุดมการณ์ด้านหนึ่งเนี่ยเป็นเสรีนิยมประชาธิปไตยโดยมีสหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำและด้านหนึ่งเป็นสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะครับก็คือจะมีสหภาพโซเวียตเป็นผู้นำนะครับซึ่งตัวสงครามเย็นเนี่ยมันไม่ได้เป็นการรบระหว่างสหรัฐอเมริกากับโซเวียตตรงๆแต่มันจะมีสงครามตัวแทนต่างๆเช่นสงครามเกาหลีสงครามเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งก็จะมารบแทนเนาะ ทีนี้เนี่ยในช่วงที่เป็นช่วงก่อตัวสงครามเย็นเนี่ยก็จะเป็นลำเริ่ม Great Debate ครั้งที่ 2 ของ IR ก็คือเป็นการต่อสู้กันในเชิงความคิดระหว่าง traditionalism กับ behavioralism นะครับนะซึ่ง traditionalism เนี่ยเราเรียกว่าจารีตนิยมนะแล้วก็ behavioralism เราเรียกว่าพฤติกรรมนิยมนะครับในช่วงนี้ตัวอเมริกาเขาค่อนข้างเป็นผู้นำนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมองสังคมศาสตร์เป็นวิทยาศาสตร์และมองรัฐเหมือนพฤติกรรมมนุษย์ว่า มนุษย์มีเหตุผลเพราะนั้นรัฐก็ย่อมต้องมีเหตุผลเหมือนกันเนาะเพราะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าฝ่ายที่เป็นสหรัฐอเมริกาก็คือฝ่ายที่เป็น behavioralism เนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะในเชิงความเห็นนะครับ เหตุการณ์ในช่วงก่อตัวของสงครามเย็นเนี่ยมีอะไรที่สำคัญบ้างนะครับ กรอบสี่เหลี่ยมที่ผมให้ไว้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฝั่งตะวันออกก็คือเอเชียนะครับถ้าผมไม่ได้วงกรอบไว้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฝั่งตะวันตกนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฝั่งตะวันตกก็จะมีการก่อตั้ง UN ก็คือสหประชาชาตินะครับแล้วก็เริ่มมีการก่อตัวของสงครามเย็นนะแล้วก็มีการขยายอิทธิพลของโซเวียตเนี่ยสู่ยุโรปตะวันออกคือยุโรปตะวันออกก็จะเหมือนเป็นเข็มขัดที่กั้นกลางระหว่างโซเวียตกับยุโรปตะวันตกนะครับแล้วก็มีวิธีการเบอร์ลินผลของวิธีการเบอร์ลินเนี่ยทำให้เยอรมนีเนี่ยมันแบ่งออกเป็นเยอรมนีตะวันออกและเยอรมนีตะวันตกนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเอเชียที่มีความสำคัญก็คือมีการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเกิดขึ้นในปี 1949 นะครับนะก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็มีการเรียกร้องเอกราชของอาณานิคมในดินแดนต่างๆซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นดินแดนฝั่งตะวันออกนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นยุคเกาะตัวของสงครามเย็น ทีนี้มาเหตุการณ์ช่วงที่2ก็คือว่าเป็นสังคมระหว่างประเทศเนี่ยในยุคของสงครามเย็นเนี่ยช่วง2ทศวรรษแรกนะครับมีอะไรบ้างนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ก็ยังอยู่ใน Great Debate ครั้งที่2เต็มตัวก็คือยังเป็นการโต้เถียงกันระหว่าง traditionalism กับ behavioralism ซึ่งดูแล้ว behavioralism จะดูเป็นฝ่ายชนะนะครับเหตุการณ์ที่สำคัญนะครับนะก็ ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการจัดตั้งองค์การวอร์ซอเนี่ยเอามาสู้กับนาโต้เนาะนาโต้เป็นสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือจะเป็นฝั่งยุโรปตะวันตกแล้วก็ อเมริกาเหนือเนาะแล้วก็ส่วนที่เป็นวอร์ซอเนี่ยซึ่งเป็นความร่วมมือทางการทหารเนี่ยทางด้านการเมืองการทหารเนี่ยก็จะเป็นความร่วมมือระหว่างสหภาพโซเวียตกับยุโรปตะวันออกนะครับต่อมาก็มีวิกฤตการคิวบาเนาะวิกฤตการคิวบาเนี่ยเกิดขึ้นในปี 1962 ซึ่งวิกฤตการคิวบาถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่มีความใกล้เคียงกับสงครามนิวเคลียร์มากที่สุดก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงกับที่ตัวสหรัฐอเมริกากับโซเวียตจะใกล้จะรบกันมากที่สุดนะแต่ในที่สุดก็คลี่คลายไปได้นะ ทีนี้เหตุการณ์ฟากตะวันออกที่สำคัญก็จะมีสงครามเกาหลีนะครับมีสงครามอินโดจีนนะมีความขัดแย้งนะครับระหว่างสหภาพโซเวียตและก็สาธารณรัฐประชาชนจีนปกติโซเวียตแล้วก็จีนเนี่ยมันถืออุดมการณ์สังคมคอมมิวนิสต์เหมือนกันแต่ว่าพอเป็นช่วงปลายอ่ะสัก ช่วงประมาณสัก1969อ่ะมันเริ่มมีความขัดแย้งนะเดี๋ยวค่อยไปเรียนต่อเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นความเปลี่ยนแปลงในตะวันออกกลางนะจากความขัดแย้งระหว่างอาหรับแล้วก็อิสราเอลเนาะแล้วก็มีความร่วมมือของประเทศกำลังพัฒนาแล้วก็มีความขัดแย้งในตะวันออกกลางนะครับ ทีนี้มาถึงเหตุการณ์ช่วงที่3นะเหตุการณ์ช่วงที่3เนี่ยก็จะเป็นสังคมระหว่างประเทศที่เป็นยุคผ่อนคลายความตึงเครียดนะครับก็คือ 1970 ถึง 1989 เนาะช่วงนี้เนี่ยจะเข้าสู่ Great Debate ครั้งที่3นะครับ Great Debate ครั้งที่3เนี่ยเป็นการสู้กันระหว่างสัจจนิยมใหม่ก็คือ Neo Neoliberalism กับเสรีนิยมใหม่ก็คือ neoliberalism นะครับนะซึ่งตรงนี้มันพูดยากเหมือนกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับนะทีนี้เนี่ยเราก็มาดูว่าเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับนะก็จะมีการ เจรจาจำกัดอาวุธยุทธศาสตร์ซึ่งเกิดขึ้นระหว่าง สหรัฐอเมริกากับโซเวียตซึ่งสหรัฐอเมริกาโซเวียตเนี่ยเป็นประเทศที่ถือครองอาวุธนิวเคลียร์ทั้งคู่เนาะซึ่งพอมันแต่ละฝ่ายถือครองอาวุธนิวเคลียร์กันเยอะมากๆเนี่ยมันจะเกิดความกลัวแก่กันเนาะเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีความพยายามที่จะพยายามลดไอ้ความหวาดกลัวตรงนี้ลงเราเรียกว่าการเจรจาจำกัดอาวุธยุทธศาสตร์เราเรียกว่า SALT เนาะ SALT ก็คือ SALT ก็คือ SALT ก็คือเป็น Strategic Arm Limitation Talk ซึ่งจะมีอยู่2ครั้งก็คือครั้งที่1ครั้งที่2นะครับนะก็เดี๋ยวค่อยไปเรียนต่อนะทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตะวันออกมีอะไรบ้างนะก็จะมีความเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ระหว่างโซเวียตกับจีนนะกับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปช่วงที่เป็นช่วงที่แล้วอะก็คือช่วงที่เป็นช่วงสงครามเย็นที่เป็นยุค ความตึงเครียดเนี่ย ในช่วงปลายเนี่ยประมาณ1969เนี่ยตัวจีนกับโซเวียตเริ่มทะเลาะกันนะเริ่มขัดแย้งกันเพราะนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาเริ่มหมุนความสัมพันธ์ตรงนี้เป็นความสัมพันธ์สามเส้าทันทีก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะตีกับโซเวียตเนาะตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็ไป สัมพันธ์มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนนะโดยมีการทูตอันหนึ่งเรียกว่าการทูตปิงปองเนาะก็คือเป็นปิงปอง diplomacy เนาะเพราะนั้นเนี่ยก็จะประมาณนี้แล้วก็ปล่อยให้โซเวียตเนี่ยอยู่คนเดียวนะครับนะเพราะนั้นเนี่ยก็จะประมาณนี้นะทีนี้เหตุการณ์ที่เหลือก็จะมีการลุกรานของ โซเวียตเนี่ยไปลุกรานอัฟกานิสถานนะอันนี้จะอยู่ในปีสักประมาณสัก1989นะมีเวียดนามลุกรานกัมพูชาอันนี้จะประมาณสัก1975เนาะแล้วก็วิกฤตการน้ำมันเรามีอยู่2ครั้งเนาะก็คือครั้งที่1กับครั้งที่2เรียกว่า oil crisis เนาะก็ครั้งแรกก็น่าจะอยู่ประมาณสัก1973ประมาณนี้นะมีวิกฤตการเลบานอนนะครับมีสงครามระหว่างอิรักอิหร่านนะแล้วก็มีความขัดแย้งระหว่างอาหรับกับอิสราเอลนะและในที่สุดเนี่ย ก่อนที่โซเวียตจะล่มสลายเนี่ยก็คือมันก็จะมีเกิดความเปลี่ยนแปลงในสหภาพโซเวียตนะช่วงนี้เนี่ยตัวประธานาธิบดีคนสำคัญก็คือมิคาอิล กอร์บาชอฟเนาะก็จะมีนโยบายออกมา2ตัวก็คือ เปเรสตรอยกากับอีกอันหนึ่งอย่างผมลืมไปแล้วนะเพราะนั้นเนี่ยก็คือกลาสนอสนะกับเปเรสตรอยกาเนาะเพราะนั้นเนี่ยก็ตัวนโยบาย2ตัวนี้คือกลาสนอสกับเปเรสตรอยกาเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสหภาพโซเวียตเนาะเพราะนั้นเนี่ยก็ในที่สุดโซเวียตก็ล่มสลายแล้วก็ด้วยผลของเหตุการณ์อันเนี้ยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงของยุโรปตะวันออกซึ่งยุโรปตะวันออกเนี่ยเดิมเนี่ยอยู่ อยู่ในความควบคุมของสหภาพโซเวียตตอนนี้ยุโรปตะวันออกก็ไม่ได้อยู่ในการควบคุมสหภาพโซเวียตอีกต่อไปนะเพราะนั้นเนี่ยสหภาพโซเวียตก็แตกบึ้มออกมานะแล้วก็มีรัฐ Independent State ประมาณสัก15 รัฐอะไรเงี้ยเนาะเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นการสิ้นสุดของสงครามเย็นไปโดยปริยายเนาะ ทีนี้เราจบเหตุการณ์ช่วงที่2ตรงนี้เนาะก็คือจบเหตุการณ์ช่วงที่เป็นหลังสงครามโลกครั้งที่2จนถึงสิ้นสุดสงครามเย็นนะเรามาเหตุการณ์ช่วงที่3นะครับนะก็คือจะเป็นสังคมระหว่างประเทศเนี่ยยุคภายหลังสงครามเย็นนะตรงนี้มีอะไรบ้างนะก็เรียงเป็น3 step นะก็คือช่วงแรกก็คือเป็นช่วงก่อนศตวรรษที่21เนาะก็คือตั้งแต่ก็คืออยู่ในช่วงทศวรรษ1990กับอันที่2เนี่ยก็คือเป็นสังคมระหว่างประเทศเนี่ยยุคหลังสงครามเย็นในศตวรรษแรกนะครับของศตวรรษที่21ก็คือ2000ถึง2010ซึ่งหน่วยเนี้ยมันจะจบแค่ประมาณ2010นะครับอันที่3เนี่ยอาจารย์เขาก็ให้เรื่องราวของแนวโน้มสังคมระหว่างประเทศภายหลัง2010ว่ามันจะเป็นอะไรบ้างเนาะ นี้เราก็มาเหตุการณ์ช่วงแรกก่อนก็คือในช่วงทศวรรษ1990เนาะก็ช่วงนี้ก็จะเป็น Great Debate ครั้งที่4นะเป็น Great Debate ครั้งที่4ซึ่ง Great Debate ครั้งที่4เนี่ยมันจะเป็นการสู้กันระหว่าง Reflectivism แล้วก็ Rationalism นะ Reflectivism ก็คือเป็นการสะท้อนภาพนิยมซึ่งหลักๆตรงนี้ก็คือทฤษฎีหลักก็คือก่อร่างประกอบสร้างหรือว่า constructivism นะซึ่งก็สู้กับตัวที่เป็น rationalism ก็คือเหตุผลนิยมเนาะตัวนี้ตัวที่เป็นก่อร่างประกอบสร้างเนี่ยมันจะเป็นแนวทฤษฎีที่แบบเป็นสังคมศาสตร์ก็คือจะเป็นดูในเรื่องราวของตัวแสดงกับโครงสร้างที่มีปฏิสัมพันธ์แก่กันแล้วก็ไม่มีใครใหญ่กว่าใครเนาะแล้วก็เทียบกับ rationalism ซึ่งมันก็จะมีความเป็นวิทยาศาสตร์มากกว่าเนาะ เหตุการณ์ตรงนี้ที่สำคัญมีอะไรบ้างนะเหตุการณ์ตรงนี้ที่สำคัญก็คือหนึ่งเป็นการรวมเยอรมนีเดิมเนี่ยในช่วงสงครามเย็นเนี่ยเยอรมนีแตกออกเป็นเยอรมนีตะวันออกแล้วก็เยอรมนีตะวันตกเนาะตอนนี้ก็มารวมกันนะสองก็คือเป็นการล่มสลายของสหภาพโซเวียตสามเป็นการจัด New World Order ใหม่ก็คือพอ ตัวสหภาพโซเวียตล่มสลายเนี่ยก็อเมริกาก็ดูเป็นใหญ่ขึ้นมานะครับนะเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็อเมริกา ก็จะดูยิ่งใหญ่ก็คือค่อนข้างเป็น unipolar นะครับนะตัวที่4เนี่ยก็คือเป็นความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและความมั่นคงในยุโรปนะที่เหตุการณ์ฟากตะวันออกที่สำคัญก็คือจะมีสงครามอิรักคูเวตนะครับนะแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลง ทางการเมืองและความมั่นคงในเอเชียนอกจากนั้นเนี่ยอาจารย์ได้กล่าวถึงความเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศซึ่งก็จะได้เรียนนิดหน่อยแต่จะได้เรียนเยอะๆในหน่วยที่11นะครับนะ ทีนี้มาเหตุการณ์ช่วงที่2ก็คือเป็นสังคมระหว่างประเทศเนี่ยตั้งแต่ช่วงคศ 2000 ถึง 2010 ก็คือ 2010 เนาะ มีอะไรบ้างนะช่วงนี้ก็ยังเป็น Great Debate ครั้งที่ 4 นะก็คือเป็น reflectivism ก็คือสะท้อนภาพนิยมส่วนใหญ่เป็น constructivism สู้กับ rationalism เนาะ เหตุการณ์อาจารย์เขามองเป็น ด้านการเมืองและความมั่นคง แล้วก็ด้านเศรษฐกิจนะครับ โดยด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็จะมองใน 5 มิตินะครับ ก็คือมิติด้านการพัฒนาระหว่างประเทศ มิติด้านการค้า ด้านการเงิน ด้านการลงทุน แล้วก็ด้านความช่วยเหลือระหว่างประเทศนะครับนะ ทีนี้อันสุดท้ายที่อาจารย์ให้เนื้อหาก็คือจะเป็นเรื่องของแนวโน้มสังคมระหว่างประเทศเนี่ยภายหลังศตวรรษแรกก็คือภายหลัง2010ว่าจะเกิดอะไรบ้างนะ ก็จะมีเรื่องราวก็ช่วงนี้ก็ยังเป็น Great Debate อะครั้งที่ 4 เหมือนเดิมนะก็คือเป็น Reflectivism กับ Rationalism นะเหตุการณ์ที่อาจารย์ให้ไว้ก็จะมีด้านการเมืองและความมั่นคง แล้วก็ด้านเศรษฐกิจนะครับ โดยด้านการเมืองและความมั่นคงเนี่ยอาจารย์ก็จะมองไป 3 มิติ ก็คือด้านการเมืองระหว่างประเทศ ด้านความขัดแย้ง แล้วก็ด้านความมั่นคงระหว่างประเทศ ส่วนด้านเศรษฐกิจก็จะมองเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีอยู่ 5 มิติ ก็คือจะมีด้านการพัฒนาระหว่างประเทศ ด้านการค้าระหว่างประเทศ ด้านการเงินการลงทุน แล้วก็ความช่วยเหลือระหว่างประเทศนะครับ ก็ จบนะครับนะก็คือในคลิปนี้เนี่ยเราได้กล่าวถึงเรื่องของ บทนำวิวัฒนาการสังคมระหว่างประเทศโดยกล่าวถึงหลักทั่วไป ซึ่งจะกล่าวถึงเรื่องของ ระบบระหว่างประเทศแล้วก็สังคมระหว่างประเทศแล้วก็เหตุการณ์นะครับ ตามช่วงเวลาโดยเราจะตัดเหตุการณ์เป็นตั้งแต่โบราณจนถึงสงครามโลกที่2 1ช่วง แล้วก็ช่วงสงครามโลกที่2จนถึงสิ้นสุดสงครามเย็นอีกช่วงหนึ่ง แล้วก็หลังสงครามเย็นอีกช่วงหนึ่งนะครับนะซึ่งก็เนื้อหาก็เยอะพอสมควรเนาะเพราะในนี้ก็ลองไปทำความเข้าใจโครงสร้างเหล่านี้แล้วก็ลองอ่านเอกสารการสอนเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ